축하합니다. 사랑하는 상 사장님
키, 골든 키.
그런 키
ข้างในสีทอง
괜찮아. 그래도 작년에 사 놨을 때는 썩었어.
엄마 맥주.
어, 맥주. 서양 오빠 같이.
이리 와. 이리 와. เดี๋ยวหลอกล่อหมาให้ เอาไปล้างก่อนจ้า สวยๆค่ะ กินส้มตำยำมะแรงนะคะ ตอนนี้คนกำลังเลิกงาน หน้าถนนใหญ่นะ ทั้งรถทัวร์รับคนงานตำเยอะมาก ไม่ใช่ลูกค้าไม่ยาก ผู้บ่าว ผู้บ่าวเพื่อนจูนค่ะ เดี๋ยวรอดูกันนะทุกคนว่าเขาจะได้เดทกันหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ พบกับช่องซอสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ พบกันอีกแล้วกับเทศกาลซูชอก หรือเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ที่ประเทศเกาหลีใต้ จะจัดขึ้นทุกปีในช่วงของเดือน 10 วนมาอีกแล้วค่ะ เป็นปีที่ 8 ของซอแล้วนะคะ วันนี้ก็เช่นเดิมเลย ซอจะพาทุกคนไปแจกของขวัญตามธรรมเนียมของที่นี่ค่ะ แต่อาจจะไม่ได้พาทุกคนไปทุกบ้านนะคะ เหมือนทุกๆปี วันนี้จะพาไปแค่บางบ้าน เพื่อเก็บบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ มาฝากทุกคนจ้า
오쇼.
เอามาบอกให้สยอนร้องเพลง Happy Birthday ซ้อมก่อน어떻게 한국어 빨리
생일 축하합니다.
생일 축하합니다. 또 일본
사랑하는
사랑하는 상 사장님
아이고 잘하네.
생일 축하합니다.
วันนี้เป็นวันเกิดคุณลุงซังซาจังนีมหรือคุณลุงใจดีค่ะ ซึ่งตรงกับวันที่มาแจกของขวัญพอดีเลยทุกคนกำลังจะเอาของขวัญเทศกาลวันไหว้พระจันทร์มาให้ แม่ก็เลยบอกวันนี้วันเกิดแกนะซอร้องเพลง Happy Birthday ให้คุณลุงด้วยนะ เอางานเขาซอแล้วบัดนี้ แล้วคุณลุงก็ไม่รู้ด้วยนะคะ ว่าเราจะร้องเพลง Happy Birthday ให้แกเดี๋ยวไปดูกันค่ะทุกคนว่าคุณลุงจะรู้สึกยังไง
아이고
화장품
뭐야?
생일 선물이래.
아이고.
노래.
어, 해봐.
생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 상 사장님 생일 축하합니다.
고마워.
건강하세요.
고마워.
네.
고마워.
ทุกคนคะจำได้ไหมปีที่แล้วซอบอกกับทุกคนว่าคุณลุงแกจะไปเที่ยวที่เมืองไทย ถ้าเจอก็ฝากทักทายแกได้นะคะ และแกก็ไปมาแล้วเรียบร้อยพร้อมกับเรื่องเล่าที่ซอฟังแล้วซอขำขำนะคะ
여보เอาไว้ตรงนี้
แกกลับมาแล้วแกเล่าให้ฟังว่าแบบนี้
옛날에는 보리로 짜면
ทริปเที่ยวคือเชียงใหม่ไกด์ก็พาไปเที่ยว
보리 쌀에다 이렇게 넣어놓으 면 숙 성돼.
วัด วันแรกไปวัด
이거 귀한 거야?
วันที่ 2 ไปวัด
숙성이야?
그럼
วันที่3ไปวัดอีกแล้ว
이거 작 년에 다 버 렸어.
ค่ะซอก็ไม่รู้นะคะว่า
서 리 맞으니 까.
ไกด์อยู่ที่เมืองไทยพานักท่องเที่ยวเที่ยวประมาณไหนเนาะเราก็ไม่รู้เนาะแต่คุณลุงนะมาเล่าให้ฟังซอละนั่งขำเพราะว่าวัดบ้านเราเยอะซะด้วยค่ะ
야, 야, 모기.
แล้วคุณลุงก็โทรมาหาพี่ชินค่ะ บอกขอเบอร์ซอหน่อยอยากให้ซอพาไปเที่ยวนะคะ เพราะตอนนั้นน่ะซอกลับไทยคนเดียว แล้วคุณลุงก็กำลังเที่ยวอยู่เชียงใหม่พอดีเลยค่ะ แต่ว่ามันเป็นจังหวะที่ซอกำลังจะเดินทางกลับเกาหลีแล้วค่ะทุกคนเวลามัน
음.
야,많이 따.
ไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่ได้พาคุณลุงเที่ยวค่ะ
이거 수건키, 골든키.
ใช่
그런 키
ข้างในสีทอง
이거는 꽃 수정.
คุณลุงให้มาเก็บอันนี้ค่ะ คุณลุงบอกว่าเก็บกีวีไปกิน <laughs> ก็เลยเอาถุงมาให้ใหญ่มาก ลองเก็บเอาไปทานดูค่ะนี่ครั้งแรกนะทุกคนที่ซอเคยเห็นต้นกีวี
와, 엄청 열 리는구 나. 그러면은
ให้ทุกคนมาดู
그리고 그에 뿌리고 그 다음 에 그놈 을 또
ครั้งแรกที่ซอ
몇 개만 해놓으면 벌들이 와서 그 수정인데 먹고 또
ครั้งแรกค่ะ เพิ่งเคยเห็นลูกกีวี
갖다 저 꼭대기까지 다 지들이 수정 이 해.
แต่ว่ามันดิบนะ คุณลุงบอกมันดิบค่ะ
작 년엔 딱 열었었어.
ต้องเก็บลูกแก่ๆ เอาไปบ่มไว้ประมาณ 1 อาทิตย์
이 건 수 정 해야 되는데 원 래.
มันจะสุกค่ะ คุณลุงบอก
괜찮아. 그러고 작년에 설 맞췄더 니 다 썩었어.
เนี่ย
이게 애초에 우리나라 품종이 아니라 키우기가.
이거는 땅 같지 않고 드라이에 나올.
เยโบ คุณลุงเราเก็บให้ มากีวี เอาไปมุมว่าสั่นลุงบอกเอาไปมุมเด้อคุณนะตั้งหลายค่ะคุณลุงจัดสวน เอาหินขึ้นไปวางไว้เทิงหุ่น หรือว่าเห็นทนไหม ทน
어, 봤어요.
<laughs> ทน
저
เห็นทนพอแล้วบอกคุณลุงหน่อยพอแล้วเทสเซอร์มาน่ะ
밑에도 있어요. หิน 어, 됐대요, 사장님.
네 감사합니다 많아요 됐어요จ้ะ
응.
โอเค감사합니다
먹고
네
그래 가.
네
고마 워.
어여 들어가셔.
네
아니 졌대. 갖고 온 게 술물이라며 또 갖고 와. 어. 그냥 지나면서
아, 냉장고?
목만 놓고 무고만 놓고.
อันนี้ของเพื่อนเพื่อนแม่ย่า
놔두게.
แล้วก็ของ
분리가 돼.
ผู้ใหญ่บ้านค่ะ ผู้ใหญ่บ้านมาอยู่ ก็เลยฝากไว้ที่นี่แทนค่ะ มาทีไรคุณป้าแกชอบแจกเครื่องดื่มค่ะ ลูกสาวแกเปิดร้านขายของนะคะ ผมมาแม็กซ์
어, 맥주. 서연 오빠 같이 껄럭껄럭 먹어.
โอป้าช่วยเหรอ
주고 아랫집 주고. 우리 먹.
ถูกใจลูกชายยังแค่ใช่หรอ
안녕히 계세 요. 따줄게. 엄마.
มันเห่าเฉยๆแต่ว่าหางมันกระดิกอยู่ ไอตัวดำอ่ะ ไอตัวเล็กๆอ่ะ เอาจริง แต่ไอตัวใหญ่ๆเนี่ย น่าจะใจดี
어, 이거 저놈 신기하네.
อัน มา 안녕 엄마 ไป เดี๋ยวซอยันหลอกล่อให้ไหม이리 와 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 มานี่มา이리 와 이리 와 เดี๋ยวหลอกล่อหมาให้แม่ย่าก่อนแม่ย่ากลัวเอาของขวัญมาให้ค่ะ ชูช็อก เอาไหม เอาเปล่า ลูกพุทรา เอาไหม อ่ะ ไอ้ตัวนี้น่ารักไอ้ตัวนี้นะอ่ะเอาไปเล่น เอาไปเล่นนะ เอาไปเล่นเอาไปเล่น 무서워? แค่엄마 조심. 엄청 위험. 서연 무서워. 이렇게
맞 아.
미끌 러.
눈 와요?
음.
갔다가
อันเนี้ยเจ้าของบ้านหลังเนี้ยค่ะ
잘 지내시나?
명절 잘 보내세요.
ปีนี้ก็เป็นปีที่ซอ มีความรู้สึกว่า ผู้ใหญ่ แต่ละหลังคานะคะ ที่ไปแจกของขวัญเนี่ย ซอเห็นความแก่ลงของทุกคนนะคะ อย่างคุณลุงซังซาจังนีมก็เห็นได้ชัดว่าท่านแก่ลงมากๆนะคะ บ้านหลังนี้ก็แก่ลงค่ะ เมื่อก่อนเปิดร้านอาหาร แต่ตอนนี้ไม่ได้เปิดแล้ว ไม่ได้เปิดมาหลายปีแล้วค่ะ ปกติเนี่ยทุกอาทิตย์จะเห็นแกนะขับรถไปเล่นกับพ่อปู่แม่ย่าที่บ้านค่ะ แต่2ปีมาเนี่ยไม่เห็นขับไปเลย คือขับไม่ไหวแล้วอ่ะทุกคน ท่านแก่มากๆ หลังนี้ก็แก่เหมือนกันค่ะ คุณยายอยู่ข้างบนบ้านนะคะ ชั้น2 ก็ต้องเดินเอาของขึ้นไปให้ค่ะ นั่นแหละทุกคน อย่างปีนี้ใช่ไหม เมื่อต้นปีซอกลับไทยไปใช่ไหม ซอเห็นพ่อกับแม่ซอ ซอก็รู้สึกว่าพ่อกับแม่แก่ลงนะคะ เป็นปีที่ ปี 2568 นี่แหละ เป็นปีที่ซอน่ะ มีความรู้สึกว่าคนใกล้ตัวของเราน่ะ แก่ลง ซอละใจคอไม่ดีค่ะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูขั้นตอนการทำเหมือนทุกปีเลยค่ะ เพราะมีความรู้สึกว่าทุกปีถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ปีนี้ก็เลยตัดออกค่ะ แต่ถ้าใครอยากเห็นขั้นตอนการทำก็สามารถไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะ แค่พิมพ์คำว่าวันไหว้พระจันทร์ซอสะใภ้เกาหลีก็จะขึ้นมาเลยค่ะ ที่ผ่านๆมา มีวิธีการทำเนาะ ก็มาให้พี่หมูยิ้มค่ะ และเมื่อกี้ก็ไปให้พี่ปังยิ้มแล้วนะคะ เรียบร้อย แต่อาจจะไม่ได้ลงวิดีโอให้ทุกคนได้ชมนะ เพราะเมื่อกี้ก็ถ่ายติดแม่ พี่ปังยิ้มหลายฉากนะคะ
ถุงบักใหญ่เลยทุกคน
คือเยอะเลยทุกตอนเลย แล้วแม่พี่ปังยิ้มไม่สบายค่ะ หน้าแกก็โทรมๆเศร้าๆหน่อยนะคะ ซอก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยไม่เอาลงดีกว่าค่ะ
พี่หมูยิ้มเอาหมูให้เยอะมากเลย
ก็เลยตัดออกนะคะ ทุกคนคุณแม่พี่ปังยิ้มท่านไม่ค่อยสบายอะค่ะ
มีหมูสับ ทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นของพี่หมูยิ้มนะคะ
หมูสับ ดูดิ
นี่ แกก็ให้ของขวัญกลับมาเหมือนกันนะคะแม่ให้อาหาร
แล้วก็เนื้อวัวโอ้โห เยอะมาก
พี่หมูยิ้มก็ให้เป็นเนื้อกลับมาค่ะ เนื้อวัว
เนื้อวัว
นะคะ แล้วก็
ย่าง ไฟ
มีหมูด้วยนะคะ
หอมๆแล้วก็
ให้กันไปให้กันมาค่ะ เป็นของขวัญวันไหว้พระจันทร์นะคะ
หมูสไลด์ โอ้ปวดขาแต่เศร้า
อย่ามอง
อย่ามอง <laughs> ทายามอง
อย่ามอง매일 발라요
อย่ามองไทยดีจริงๆ
สวัสดีตอนเช้าของอีกวันค่ะ วันนี้จะเป็นวันไหว้บรรพบุรุษกันนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เตรียมของไหว้อะไรเสร็จแล้ว รอที่จะไหว้กันนะคะ ขณะที่รอก็เลยจะมาหนีบผมให้พี่ชินค่ะ พี่ชินแกชอบเสยผมนะ แล้วผมแกก็จะชอบเป็นตัวเอ็มเป็นงอๆค่ะ ซอเห็นแล้วซอก็แบบโอ๊ยคันแขวนะคะ ว่างพอดีค่ะ ก็เลยเรียกพี่ชินมานี่เดี๋ยวจะหนีบผมให้นะคะ แกก็ไม่ค่อยอยากจะหนีบเท่าไหร่ เพราะว่าซอเคยหนีบให้แกแล้วมันตรงนะคะ แล้วมันก็ชี้ไปข้างหน้า <laughs> แล้วมันเอาคืนมาไม่ได้ต้องไปเอาน้ำลูบนะคะ โอ้ แต่ครั้งนี้ดีขึ้นเด้อ ไม่ชี้แล้ว
มองแล้วก็ยิ้ม
พอถึงเทศกาลงานไหว้บรรพบุรุษ งานไหว้พระจันทร์นะคะ ก็จะมีคอมเมนต์ถามนะคะว่าเป็นสะใภ้เนี่ยเหนื่อยไหม พอถึงเทศกาลวันไหว้แบบนี้ เพราะได้ยินมาว่ามันจะต้องเตรียมของนู่นนี่นั่น จะต้องเหนื่อยมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่มาเป็นสะใภ้ เดี๋ยววันนี้นะซอจะมาเล่าให้ฟังแบบตรงๆจากประสบการณ์จริงเลยนะคะ ขอเริ่มเล่าจากบ้านซอก่อนเลยละกันค่ะ บ้านเราไม่ใช่ตระกูลใหญ่ค่ะ ญาติไม่ได้มารวมตัวกันเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่คนในครอบครัวเราเอง พ่อปู่แม่ย่าแล้วก็น้องชายของพ่อปู่อีกคนนึงค่ะ ที่จะมาไหว้ด้วยทุกปี แต่ว่าปีนี้ท่านไม่มานะ ท่านติดงานค่ะ ของไหว้ก็จะไม่ได้เยอะมากค่ะทุกคน อันนี้ถือว่าปกติทั่วๆไปนะคะ อีกอย่างช่วงวันไหว้เกาหลีจะหยุดหลายวันติด ทำให้เราค่อยๆเตรียมของไหว้ทีละวันค่ะ อย่างวันแรกก็จะไปแจกของขวัญ พอว่างแล้วก็ไปตลาดซื้อของมาเตรียม ทำของทำบุญกัน วันต่อไปก็ของที่ไปซื้อจากตลาดมาทอดมาเตรียมไว้นะคะ เป็นของทำบุญ แล้ววันนี้ก็จะเอาของที่เรา ทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานเอามาอุ่นนะคะ แล้วก็จะทำเพิ่มเล็กๆน้อยๆ คือทำซุปปลาทอดเนื้อย่าง ทำเพิ่มนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากค่ะทุกคน เมื่อก่อนซอก็เข้าใจว่าที่บ้านเราก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แต่พอซอไปเห็นบ้านอื่นอ่ะ อุ้ยบ้านเรานี่ถือว่าเป็นครอบครัวปกติเลย ไม่เยอะเลยค่ะ แต่ถ้าบ้านใครเป็นตระกูลใหญ่ญาติเยอะ มีคนมาไหว้มากกว่า 5 คนขึ้นไป 5 คน 10 คน 15 คน โอ้ อันนั้นคือได้เตรียมของเยอะแน่นอนค่ะ คนในครัวก็จะเหนื่อยนะคะ แต่สมัยนี้เนาะ ซอก็เห็นแม่บ้านหลายคนที่ไปเป็นลูกสะใภ้ในเกาหลี ซอไปอ่านเจอคือบอกว่ามารอไหว้แล้วก็กินของไหว้แล้วก็กลับ แม่ย่าก็ไม่ได้ให้ทำอะไรเลยค่ะ ไม่ได้เตรียมอะไรช่วยกับทางฝั่งสามีเลยค่ะ ก็เยอะนะคะหลายคนค่ะทุกคนก็มันไม่ได้บอกเสมอไปว่าครอบครัวใหญ่แล้วเราไปเป็นสะใภ้แล้วเราต้องเหนื่อย มันแล้วแต่บ้านจริงๆอะค่ะ อย่างบ้านซอนี่ถือว่าเป็นครอบครัวธรรมดาค่ะ นะคะ ญาติไม่ค่อยเยอะค่ะทุกคนก็ไม่ค่อยเหนื่อยมาก และแม่ย่าก็พาเตรียมของหลายวันมากเลยนะคะ ไม่ได้ทำวันเดียวติดเลยไม่เหนื่อยเลยค่ะ
นางโอมอิทธิคเนศวรอิจจมหาพรหมา มหิทธิเดชาสัพสเนหาประสิทธิเมสาธุ เทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายามราชโนว่าไงโชค ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ลืมบทสวดเลยเนี่ย ปุตตากาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพทนังอธิกายะกายะยายะเท นี่ ไปเอามาอีกแล้วนะไอ้หยากไย่เนี่ย โอ้ยยู เช็ดหน้าอีกรอบหนึ่ง ไอ้ย โอ้ยก็ขยันไปเก็บมาจริงๆเลย หยากไย่แมงมุมเนี่ย ไปมาเก็บมาทุกวันเลย โอ้หล่อเกิน หล่อครับผมโอ้ยหล่อไม่มีที่ติครับ
ทุกคนคะ ซออยากจะมาเล่าให้ฟังว่าการไหว้บรรพบุรุษที่บ้านทุกปีอ่ะเป็นบรรพบุรุษของฝั่งพ่อปู่นะคะ ไม่ใช่ของแม่ย่าเลยค่ะ จนซอถามแม่ย่าว่าแล้วทำไมพ่อปู่ ถึงไหว้บรรพบุรุษของตัวเองทุกปี แต่ของแม่ย่า ซอไม่เคยเห็นแม่ไหว้เลย ซอเห็นแม่ไปที่หลุมฝังศพ แล้วก็ไปไหว้ที่นู่น ทำไมไม่ไหว้เหมือนพ่อปู่คะ แม่ก็เลยให้ข้อมูลมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะ ตายแล้วซอนี่แบบรู้สึกแบบไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน รู้นิดๆแต่ไม่เคยรู้ลึกซึ้งขนาดนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง ธรรมเนียมการไหว้บรรพบุรุษของที่เกาหลีนะคะ ก็จะจัดพิธีขึ้นเฉพาะทางฝั่งของพ่อเท่านั้นค่ะ หรือตัวผู้ชายนะคะ ตัวอย่างที่บ้านซอเลย วันนี้ที่บ้านซอไหว้บรรพบุรุษของพ่อปู่เท่านั้น ส่วนฝั่งของแม่ย่า ถึงแม้ท่านจะมีบรรพบุรุษเหมือนกัน แต่ท่านไม่ได้ไหว้ในบ้านนี้นะคะ เพราะตามธรรมเนียมโบราณของเกาหลี ผู้หญิงจะไม่มีสิทธิ์เป็นคนนำพิธีไหว้ อย่างในกรณีของแม่ย่า ถึงแม้จะอยากไหว้บรรพบุรุษของตัวเอง ท่านก็ต้องรอให้ พี่ชายของแม่ย่า ซึ่งอยู่อีกต่างจังหวัดหนึ่งเป็นคนทำพิธีแทนค่ะ เพราะเขาถือว่าพิธีไหว้บรรพบุรุษต้องทำโดยผู้ชายในสายตระกูลเท่านั้น โอ้และเพราะเหตุผลนี้นั่นเองทุกคนถึงทำให้ครอบครัวที่อยู่ใน เกาหลีนะคะ อยากได้ลูกผู้ชายค่ะ ไม่ใช่แค่เพื่อเอามาสืบสกุลนะ แต่ก็เพื่ออยากให้มีคนมารับหน้าที่ไหว้บรรพบุรุษต่อ เพื่อไม่ให้สายตระกูลขาดค่ะ
네가 더 예뻐. สวยจัง 예쁘니.
ผักกาดเขียวปีค่ะ ต้นอ่อนมัน ต้นอ่อนผักกาดเขียวปี เอาไปพันส้มตำ เอาไปล้างก่อนจ้า เก็บผักบุ้งมาครับ ยอดมะระค่ะ ยอดผักพื้นบ้านที่บ้านนะ เยอะมากเลยค่ะ กินกับส้มตำนะ อร่อยมากๆ กินกับอะไรก็อร่อย <laughs> นี่นะ สวยๆค่ะ ยอดมะระขี้นก โอเคพอแล้ว เอาไปนิดเดียว เอาไปกินกับตำบักหุ่งแค่นี้แหละค่ะ ยอดชะอมค่ะทุกคน โตไม่ทัน กินบ่อยมากนะคะ โตไม่ทัน ค่ะเดี๋ยวโม
맛있게 드세요.
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวโมกินไหม ไม่กิน ค่ะกินส้มตำยำมื้อแลงนะคะ ตอนนี้คนกำลังเลิกงาน หน้าถนนใหญ่นะ ทั้งรถทัวร์รับคนงานกลับบ้านกำลังทยอย รถติดกันอยู่ตรงหน้าร้านอาหารเนี่ยค่ะ ขนกันกลับบ้านนะคะ ส่วนซอก็จะมากินส้มตำยามเย็นปวดก่อนตำเยอะมาก หิวนะคะ ก็เลยตำเยอะ มีขนมจีนด้วยนะคะ ใส่ขนมจีนด้วย ชอบกินส้มตำกับขนมจีนค่ะ ชอบมากๆเลย ใส่ขนมจีนด้วย พี่ชินลวกให้ค่ะ ลวกให้เมื่อกี้ มาทุกคนกินส้มตำกันค่ะ ส้มตำยามเย็น อุ้ย ลูกค้าแม่ย่ามาบ่นี่ <laughs> ลูกค้าแม่ย่ามาค่ะ มาคนหนึ่งจอดรถตรงข้างหน้าซอ อย่าถามคอยเด้ออุ้ยไม่ใช่ลูกค้า อันยองอาเซโย ไม่ใช่ลูกค้าแม่ย่า ผู้บ่าวเพื่อนจูนค่ะ เป็นผู้บ่าวที่แม่ย่าติดต่อให้จูน เขาก็นัดจะมาเจอกันหลายครั้งแล้ว แต่ว่าจูนก็ไม่มาสักที ผู้บ่าวคนนี้ก็เลยไปมีผู้หญิงคนใหม่แล้ว ก็เลยบอกแม่ย่าว่าตอนนี้โสด ไปตอนนี้ไปมีผู้หญิงคนใหม่แล้วนะ เพราะจูนไม่มาสักที ก็คือนัดให้เดทกันนะคะ คนนี้ จูนก็อยากมาอยู่ แต่จูนก็รอแต่ด้วย แต่ KATA ไม่ผ่าน ก็เลยไม่ได้มาสักทีค่ะ พี่เขาก็เลยรอไม่ไหว เขาก็เลยไปมีผู้หญิงใหม่ละ แต่ตอนนี้เขาออกเดทกับผู้หญิงใหม่แล้ว แต่ว่าไม่ใช่สเปคเขาแล้ว ก็เลย bye bye กันแล้วค่ะ ก็คือออกเดทกันไม่ใช่ก็เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนนี้ก็กลับมาถามหาจูนอีกเหมือนเดิมว่าเมื่อไหร่จูนจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้จูนพูดว่า แล้วพี่ไม่มาเมืองไทยบ้างเหรอ <laughs> จูนถามกลับ เดี๋ยวรอดูกันนะทุกคน ว่าเขาจะได้เดทกันหรือเปล่า ทุกคนคะ อร่อยมาก จะเสียอย่างเดียว ไม่มีเพื่อนกินค่ะ ถ้าได้กินกับเพื่อนกับใครก็ได้เนี่ย อร่อยนะ ผักกาดเขียวปีต้นอ่อน อร่อย ขนมจีนเหยาะน้ำปลาหน่อย ค่ะ กินตอนหิวๆนี่อร่อยมากทุกคน ตอนนี้ 5:30 โรงงานข้างบนก็ทำโอทีค่ะ โรงงานข้างบนก็เป็นพี่คนไทย อยู่ข้างบนเนี้ยภูเขาเนี่ย เวลาพักเบรกก็ ส่องลงมาแล้วก็มองดูบ้านซอ <laughs> แล้วก็มองดูซอ ซอก็ยกมือบ๊ายบายให้นี่ทำโอทีอยู่ข้างบนเนี่ยค่ะ พี่คนไทย อร่อย <coughs> ผักบุ้งนา เอายอดออกนะ เอาตรงปลายยอดมันออกนะทุกคน ซอจะชอบเอาปลายยอดมันออกค่ะ เพราะตรงนี้มันจะเป็นแหล่ง ที่แบบแมลงชอบมานอนอยู่ตอนกลางคืนนะคะ ก็เลยเอาออก กินแค่ก้านมัน <coughs> นะคะทุกคน ยอดผักบุ้งแก้วค่ะ ขนมจีนค่ะ หยอดน้ำปลาใส่ไปด้วย แล้วก็เตรียมยอดชะอมไว้รอเลยค่ะ นี่จ้ะ อร่อยมาก แล้วก็ ยอดผักกระถิน หอมๆมันๆฝาดๆยอดผักกระถิน นี่จ้ะ อร่อยค่ะ ขัด อันนี้ผักคัดนะคะ ขัด อ๋อมะนิ่มก่อ ขัด <laughs> ก็คือผักกาดขิวของออมะ อันนี้ยอด มะระนะคะ ยอดมะระขี้นกจ้า ขมๆเด้อ ยอดมะระขี้นกขมมาก ปกติซอกินแต่ยอดมะระจีนค่ะ ไม่ได้ขมขนาดนี้ ขมเลย ขมนะ แต่ก็อร่อยชอบเหมือนเดิมค่ะ ขนมจีนค่ะ นี่เลย เอานู้นดีกว่า ทุกคนคะ ทุกคนดูซอกิน <laughs> อันนี้คือผัก กินผักเยอะมากเลยค่ะ อันนี้เป็นพวกก้านผัก ใบผัก ยอดผักบุ้งข้างบน เศษผัก กินเยอะจังเลย เก็บของก่อนนะคะ ค่ำแล้วค่ะ ตอนนี้6 โมงนะคะ6 โมงหรือทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งมั้ง พี่ๆเขาเลิกงานทุ่มหนึ่งเขาทำโอทีกันค่ะ ข้างบน ทุ่มหนึ่งค่ะ 6 โมงไม่ใช่แล้ว เพราะว่าตอนนี้มันมืดมาก โอเค